ทุกคนครับผมเจอใครรู้ไหมเนี่ย เนี่ย แมงเกนอะ โอ้เฮีย เนี่ยคนเนี้ยแรงแกนอะ คนนี้แรงแกนนะครับทุกคนดูดิป้ายแกนเลี่ยมมากๆเลยอะ น่าจะไม่ไหวอะโอ้โห จะจะเก็บแกนได้ไหมเนี่ยคนคนนี้ โอ้โหดูเพื่อนร้องดิ คนจะไหวไหมเนี่ยโอ้โห คนเนี้ยหน้าเนี่ยแรงแกนเอาดิ เอาไม่ล่วงอ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย เนี่ยคนเนี้ยเล่นแกนเฮ้ย แกนเฮ้ย
เอ้าผมเพิ่งอยู่เนี่ย เนี่ยปลาเล่นเกมมากมาก
อ๋อ เจอแกนนะคนเจอแกนใน สี่ วี สี่ อ่ะ เอาไงดีทุกคน มา ต้องเอาละ กงแกนก็มาเหอะไม่กว่า ไปทุกคน
ก็ได้แค่แกนมะม่วงครับ แกนมะม่วงกับฝั่งเราอะ
แม่งแกนก็มาดิแกนก็เรียกสองร้อยเหมือนกันป่ะ มาดิสัตว์
ตายอืม
โอ้ยเฮดอกซื้อดอก
น้าตัวตัวนี้กันน้าตัวนี้ตัวนี้ก่อน เจ ดับเบิลยู
เอา ไอ้เหี้ยแรงแกนอีกแล้ว เอ้ยเหลือแกนตัวเดียวอ่ะ เอา เฮ้ย เอาดีเอาดีเพื่อน เอ้ยขึ้นอยู่ด้านบนแล้ว โอเครู้รู้ครับ แม่หนุนดักเขาโดน มันหยาแล้ว โอ้โห
ทำไมหนอ
แกนเนาะ แกนแตกอะ โอ้โหเก็บแกนได้คนคนไหน โหดจริงเว้ย
ให้แกนิ้วนี่มากมากเห็น
เนี่ย เขาฆ่าแกนได้ทุกคน
หน่อยไม่หมดแล้วมากมากหมอนี่
อืม
ถึงนะถึงนะ
ไปกันเด่นเนาะ
ถ้าน่าขึ้นถึงก็
คิดถึง
อืม
ไปดี
ดูให้ไปรอข้างในมือได้อยู่
โอ้ย
โอ้ เพื่อนเพื่อนตายคนโน่เพื่อน ไม่มาทางคนโน่กูนี่เนาะ เฮ้ยเพื่อน
เราต้องขยายเลยเด่นดูสินี่ตายคักๆหรอ
มาเลยมาแล้วนี่มาแล้ว อืม
อยู่เสียนะมันนะ
อยู่อัน <coughs> ฝั่งนอกของนั้นเนาะ
เราฟังได้
<coughs> ล่างล่างล่างห่างป้าหัว ห่างป้าห่างล่างมาจากล่างบ่เออคนเนี้ย มาได้ทางนี้ดูไม่รู้
อืมนี่เนาะ
เพื่อนมันอยู่ตรงนี้เราเกิดตรงห่วงยางมันกระโดดขึ้นมาละ
โอ้โห
มาเกณฑ์กันตรงนี้น่ะ
เอ้ยเล่นแกนั่นน่ะเล่นแกนั่นน่ะ เอามาสุกรโอ้อะไรอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ยกูเนี่ย
ไอ้กู
เนี่ย ไอสัตว์ขำเลย
โอ้โหตึงใส่ไม่ไหวอะเขาอย่างเงี้ย
อื้อหื
ก็พ่อไง
อ
ไปคลิปลงยูทูบเลยทีนี้
โอ้โหไม่ไหวเลยอ่ะ ขอคนละไลค์นะครับ ขอคนละไลค์หน่อยครับ อย่าเล่นระเบิดนะแรงแกไม่เอานะเล่นระเบิดอ่ะ แกลมก็เบิดสินะเขาน่ะ อ๋อตัวนึงคนในแรงเกตเนี่ย
นี่บอกนี่นำนำดูนี่บอกว่า
นี่ ตัวนึงหนักขึ้นมาเด้อ
เฮ้ยตัวนึงย่องย่องลูกมอง มาแตก
เอ้าซุปได้ไงวะเดี๋ยวซุปไปได้นะ โอ้โห
โอ้ยิงกูจับ
ขาลงไปดิ กูต้องรอดกูต้องรอดกูต้องรอด เฮ้ยเฮ้ยมาเนี่ยยิงยิง
มาแล้วยิงตั้งใจยิงโอ้
อะไรอ่ะโอ้โหเอ้ย
พื้นเหมือนมาหนูอีไก่
ไม่ไหวเลยอ่ะ โอ้ โหย เวนเลยอ่ะ
มึงคลิปดูนี่มึงคลิปดู บันทึก
แพ้เลยอ่ะ